ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยอยู่กับผมนายเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆรอบนะครับเราได้พูดถึงเกี่ยวกับธรรมชาติที่สามารถเป็นบทเรียนสอนเราได้ซึ่งธรรมชาติหลายอย่างเนี่ยครับมันสามารถในการยกตัวอย่างหรือว่าการที่มาเป็นรูปแบบในการดำเนินชีวิตให้กับเราในหลายๆด้านครั้งนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่จะมาพูดคุยและยกตัวอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติในการสอนในการดำรงชีวิตของพวกเราแล้วก็การเป็นอยู่และให้ข้อคิดกับพวกเรานะครับในการที่จะอยู่กับสังคมในปัจจุบันและก็สังคมรอบข้างและก็คนรอบข้างเช่นเดียวกันโดยครั้งนี้นะครับจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับพลตรีหลักแก้วอมโรสถซึ่งจะมาร่วมให้ข้อมูลแล้วก็มาร่วมให้ข้อคิดสอนใจกับเราตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับธรรมชาติตั้งแต่ที่อาจารย์พูดถึงมาเนี่ยมันสามารถสอนเราได้ในหลายๆวันหรือว่าในตลอดชีวิตที่เราผ่านมาเลยวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็มีหลักธรรมหรือว่าเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยมาสอนอะไรเราเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จริงๆแล้วเรื่องธรรมชาติบทเรียนชีวิตเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็ครูที่ดีที่สุดก็พระพุทธเจ้าแหละท่านจะสอนบ่อยจำได้ไหมเอาใบไม้3ใบกำมาในมือแล้วก็สอนสาวกของพระองค์ท่านว่าเป็นไงใบไม้3ใบกับในป่าไหนมากกว่ากันเอาในป่ามากกว่าบนต้นไม้มากกว่า
ครับ
ในมือท่านมีนิดเดียวบอกว่าเนี่ยที่ตรัสรู้มาก็คือเหมือนใบไม้ทั้งป่าแต่ที่เอามาสอนเนี่ยก็คือที่อยู่ในกำมือนี้เท่านั้นเขาเรียกใบไม้ในกำมือไงเป็นอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้ฟังเห็นไหม
ครับ
พอตอนตรัสรู้ใหม่ๆพระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบอีกว่าตอนแรกจะไม่สอนก็ไปเห็นดอกบัวมีพ้นน้ำมีรอจะพ้นน้ำรอกลางน้ำรอติดดินอยู่เป็นอาหารเต่าปลาท่านก็เอาต้นบัวเนี่ยมาเปรียบเทียบว่าอ๋อบัวที่มันพ้นน้ำมันพอจะมีท่านก็เลยตัดสินใจสั่งสอนเวไนยสัตว์เนี่ยก็จะใช้ต้นไม้ใบหญ้าเอามาอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบถ้าเราศึกษาศาสนาพุทธให้ดีเราก็จะได้หลายวรรคหลายตอนหรือเกี่ยวกับดอกมะลิเนี่ยกำลังจะพูด ในตอนแรกเนี่ยใช่ไหม
ครับ
พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเหมือนกับนายมาลาการเนี่ยร้อยพวงมาลัยก็ต้องเลือกดอกมะลิดอกกุหลาบอย่างดีมาร้อยเรียงให้ดีแล้วก็เอาไปทำเป็นพวงมาลัยท่านก็เปรียบเทียบว่าธรรมบทหรือว่าพระธรรมคำสั่งสอนท่านมีเยอะก็รู้จักเลือกเอาไปใช้ทำให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมท่านก็จะพยายามเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยมันเป็นของใกล้ตัวไง
ครับ
ใช่ไหมเอกพลเพราะ
ครับ
เวลาเราเรียนศาสนาพุทธเราบอกจะไปนิพพานนะก็คือเป้าหมายแต่ระหว่างทางมันก็จะมีอะไรมรรคอันมีองค์8นะถ้าทำจบนั่นก็มรรคอันมีองค์8อะไรก็จะไปนิพพานได้สบายๆแต่ว่าก็ต้องมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะพุทธเจ้าบอกคนมันไม่เท่ากันก็เลยเปรียบเทียบใช้อุปมาอุปไมย เข้ามารองรับมันก็จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหม
อืม ครับใช่ครับ
เอาทีนี้มาดูดอกมะลิเกี่ยวอะไรอ่ะ
ครับ
อันนี้เจ้าคุณนอรู้จักเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ไหมล่ะเจ้าคุณนอท่านบอกว่าดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่ถูกรับรองแล้วว่าเป็นดอกไม้ที่หอมเย็นชื่นใจที่สุดและขาวบริสุทธิ์ในบรรดาดอกไม้ทั้งหลาย ชีวิตมนุษย์ที่เป็นอยู่ก็เช่นเดียวกับการเล่นละครขอให้เป็นตัวเอกที่มีชื่อเสียงที่สุดเช่นเดียวหรือว่าลักษณะเดียวกับดอกมะลิอย่าเป็นผู้ร้ายที่เลวที่สุดและให้เห็นว่าดอกมะลินี้จะบานเต็มที่ 2-3 วันก็เหี่ยวเฉาไปฉะนั้นขอให้ทำตัวให้ดีที่สุดเมื่อยังมีชีวิตอยู่ให้หอมที่สุดเหมือนดอกมะลิที่เริ่มแย้มบานฉันนั้น จงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆนะนี่เจ้าคุณออกท่านเป็นพระดังสมัยรัชกาลที่6ท่านก็เป็นมหาดเล็กของรัชกาลที่6นะ
อืม ครับ
และเจ้าคุณนอเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าจุฬารุ่นแรกเลยนะสมัยก่อนไม่เรียกจุฬาเรียกโรงเรียนข้าราชการพลเรือนแล้วตอนหลังก็มาเป็นมหาวิทยาลัยจุฬาสมัยรัชกาลที่6ตั้งขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดอกมะลิได้อะไรดอกมะลินี่เอกพลรู้จัก
ครับ รู้จักครับ
มันแป๊บเดียวเราไปซื้อดอกมะลิมาที่อตก.หรืออะไรที่หอมที่สุดโอ้โหแพงมาก100 200 300อะไรก็แล้วแต่วันโกนวันพระอะไรเนี่ยนะถวายพอได้ 2-3 วันเป็นไงดอกมะลิเริ่มสีอะไร
สีเหลืองครับ
สีเหลืองสีน้ำตาลแล้วก็เหี่ยวไปใช่ไหม
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ดอกมะลิมันมีชีวิตสั้นแต่มันก็หนึ่งขาวบริสุทธิ์สองก็คือหอมมีประโยชน์ไหม
มีครับ
ที่เจ้าคุณน้องบอกว่าดอกมะลิเนี่ยมันมีเวลาสั้นมันยังให้ประโยชน์ได้แล้วเราเป็นมนุษย์ล่ะมีเวลาตั้งเฉลี่ยตั้ง70ถึง75ปีถึง80ปี90ก็มี101ก็มี60ปีก็มีเพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยมีระยะเวลามากกว่าดอกมะลิท่านบอกว่าขนาดมะลิอยู่ได้ 2-3 วันเหี่ยวเฉาเพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เราทำอะไรได้ดีที่สุดหอมที่สุดดีกว่าดอกมะลิเยอะเลยแต่ถ้าทำไม่ได้เรื่องเลยมันก็แย่กว่าดอกมะลิอ่ะใช่ไหม
ครับ
นี่เรายังไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉานที่ดูแล้วมันไม่ได้เข้าท่าเข้าทางใช่ไหมบางครั้งหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยมันตายไปมันก็ยังเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะท่านเปรียบเทียบว่าดอกมะลิถูกรับรองว่าเป็นดอกหอมขาวมนุษย์ก็เช่นเดียวกันท่านจึงเปรียบเทียบเองเหมือนกับเล่นละครเนี่ยขอให้เป็นตัวเอกที่ดีที่สุดมนุษย์เนี่ยเหมือนละครก็ได้ถ้าจะเปรียบเทียบสังเกตไหมเอกพลละครเราดูละครน้ำเน่าละครทีวีหรือเป็นหนังอะไรก็แล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยภาพยนตร์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นละครใช่ไหม
ครับ
มันเป็นบทใช่ไหมพอเสร็จแล้วมันก็เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันอะไรได้แต่พอเข้าฉากแล้วมันก็เป็นผู้ร้ายกับพระเอกอะไรทำนองนั้นแหละ
ครับ
ชีวิตเราก็เหมือนกัน ละครจบเหมือนลิเกละครพอจบเขาก็เก็บฉากเก็บหัวโขนเก็บอะไรหมดมนุษย์เราละตอนเล่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นนายร้อยนายพันนายพลเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ว่าไม่ผู้ไม่ว่าเนี่ยพอจบละครมันก็ไปที่เดียวที่วัดแล้วก็มีคนหามไปใส่โลงไปแล้วก็เผาจบละครไปฉากหนึ่งแล้วมันไม่ได้จบเลยนะละครพวกนี้มันจะมีอีกตายแล้วมันก็ต้องเกิดอยู่เนี่ยถ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยใช่ไหม
ครับ
ไปเกิดตาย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 เกิดเกิดเนี่ยเขาเรียกวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละเพราะฉะนั้นเจ้าคุณนอท่านสรุปอีกว่าจงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆนะ
ครับ
เห็นไหมท่านบอกพรไม่ได้ไปขอแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเพราะตัวเราโอ้โหเลวชาติเลยไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยไปขอพรมันจะได้ไหมเนี่ยมันไม่ได้อะพรมันอยู่ที่ตัวเราจริงป่ะถ้าเราทำดีไม่ต้องขอมันก็ต้องได้อยู่แล้วเพราะเราทำด้วยมือของเราเองไม่งั้นศาสนาพุทธจะกำหนดมาได้ไงอัตหิอัตโนนาโถวะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะอันนั้นดีที่สุดเลยนะคำนี้
ครับ ใช่ครับ
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าเอกพลคิดว่ามีคนนู้นเป็นที่พึ่งลองไม่พึ่งตัวเองเนี่ยไปไม่รอดหรอกจริงว่ะ
ใช่ครับสุดท้ายเราคนเราก็ต้องพึ่งตัวเอง
ต้นไม้ใบหญ้ามันยังต้องพึ่งตัวเองเลย
ใช่ครับ
อย่างรากฝังโคนขึ้นมาเพราะว่าอะไรมันต้องแข็งแกร่งถ้าไม่แข็งแกร่งโดนลมโดนอะไรไปหมดใช่ไหม
ครับ
มนุษย์ก็เหมือนกันมนุษย์มันต้องโดนกิเลสตัณหานั่นแหละเข้ามาจิตใจมนุษย์มันก็อ่อนแออยู่แล้วให้ร้อยให้พันให้หมื่นให้แสนไม่เอาพอให้ล้านชักคิดก่อนพอ10 ล้านเอาเลยเห็นไหม
ครับ
อ่อนไหมอ่อนไหวไปตามกิเลสตัณหานั่นแหละทุกคนตั้งใจจะทำความดีทุกคนอาจารย์เชื่ออย่างนั้นแต่พอไปเจอกิเลสตัณหาหนักๆเข้ามันแพ้ไงแพ้ภัยกิเลสตัณหา
ครับ ครับ
แพ้หมดแหละถ้าชนะก็จะเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยเขาเรียกว่าพวกชนะกิเลสตัณหาและกิเลสสามตระกูลเนี่ยโลภโกรธหลงมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้
ครับ
ไอ้โลภโกรธหลงนี่มันหากินมานานแล้วเราก็สู้มันไม่ได้หรอกถ้าเราสู้ได้เราชนะเราก็จะเป็นพระโพธิสัตว์มั่งเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีหลุดพ้นไปเลยเป็นพระอรหันต์ก็เยอะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นดอกมะลิดอกเดียวเวลาเราดูดอกมะลิให้เรานึกถึงความจริงของดอกมะลิว่ามันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปแต่เราต้องเอาประโยชน์จากดอกมะลิให้ได้ว่าดอกมะลิเนี่ยมันสอนเรานะ
ครับ
ขาวบริสุทธิ์นะก็ถึงวันแม่ก็ใช้ดอกมะลิใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นดอกมะลิเนี่ยหอมเย็นทำยังไงเราจะเป็นคนที่มีจิตใจขาวบริสุทธิ์ แล้วให้ชื่อเสียงหอมฟุ้งกระจายไปเหมือนกับวีรบุรุษวีรสตรีหรือผู้ที่ทำคุณงามความดีพวกนี้จะหอมฟุ้งกระจายเหมือนพระนเรศวรพระเจ้าตากชื่อท่านก็ยังอยู่ในสังคมอยู่ในแผ่นดินอยู่หรือว่าพญาพิชัยดาบหักนักรบนักอะไรต่างๆต่อสู้สมัยก่อนเพื่อให้แผ่นดินเราอยู่รอดปลอดภัยนี่ก็ยังหอมฟุ้งกระจุยกระจายจนทุกวันนี้
ครับ
นี่ก็คือดอกมะลิเราเอาเรื่องง่ายๆที่มันอยู่ใกล้ตัวเอามาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ก็ดอกมะลิมีแค่ 2-3 วันเนี่ยเอกพลคิดดูมนุษย์เรา 70-80 ปีทำอะไรกันนะใช่ไหม
ใช่ครับ
และไอ้70 ปีมนุษย์เนี่ยอาจารย์บอกตรงๆนะมนุษย์เนี่ยมันมีศักยภาพมากกว่าลิงนะมากกว่าวัวควายมากกว่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ย มากกว่าเสือเอาเสือว่าแน่ๆถ้าตัวต่อตัวเราสู้เสือไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่เสือแพ้มนุษย์ต้องจับมาใส่ในกรงช้างยังแพ้มนุษย์เนี่ยสิงโตว่าเป็นเจ้าป่ามนุษย์เนี่ยก็เอาสิงโตมาใส่กรงเล่นละครซะก็ได้เพราะฉะนั้นว่ามนุษย์เนี่ยมีศักยภาพมากมีสมองมีจิตใจ มีร่างกายครบถ้วนสิงสาราสัตว์พวกนี้มันทำไม่ได้หรอก
ครับ
ต้นไม้ใบหญ้าก็ทำไม่ได้แต่มนุษย์เนี่ยไม่ค่อยเดินทางตรงมักจะเดินทางอ้อมนะเดินทางอ้อมคืออะไรชอบผิดศีลห้านั่นแหละเดินทางอ้อมอ่ะจริงป่ะ
ครับ
ผิดไปเรื่อยข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5แล้วก็ไปลงนรกพอเกิดมาเป็นมนุษย์หมดภพหมดภูมิได้หมดเวรหมดกรรมเอ้าก็ทำต่ออีกเข้าคุกเข้าตารางมั่งตายไปก็ตกนรกอีกวนเวียนอยู่อย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น6 70 80 ปีที่อยู่ในโลกมนุษย์ถ้าทำความดีได้เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะทำความชั่วได้เยอะไหม
เยอะเช่นเดียวกันครับ
ใช่เพราะฉะนั้นดีก็ได้เยอะถามเด็กทั้งแผ่นดินเลยเอาเด็กอะไรก็ได้เด็กที่พอรู้เรื่องแล้วเด็กก็ต้องขีดถูกขีดผิดขีดว่าต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมต้องกตัญญูต่อพ่อแม่จริงหรือเปล่า
จริงครับ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ทำเอาบุหรี่ดีไหมเหล้าดีไหมถ้าขีดถูกขีดผิดก็ต้องตอบว่าไม่ดี
อืม ครับ
แต่ในความเป็นจริงกินไหมดูดไหมดูดการพนันดีไหมไม่ดีแต่เวลาจริงๆทำกันไหมเล่นกันไหมเล่น
ครับ เล่นครับ
เห็นหรือยังทั้งที่รู้ว่าพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วเนี่ยไอ้รักษาศีลเนี่ยสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเนี่ยพระพุทธเจ้าเราสอนว่าศีลเนี่ยสุขติงสุขติแปลว่าอยู่ก็มีความสุขตายก็ยังไปภพภูมิที่ดีสุคติภูมิไง
ครับ
มีโภคทรัพย์ศีลนิพพุติงนิพพุติงก็นิพพานนั่นแหละสงบไหมร่มเย็นเป็นสุขไหมล่ะก็
ครับ
รักศีลกันวันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนเที่ยวอ่ะชีวิตเนี้ยเอาอย่างเอกพลเนี่ยกี่ร้อยรอบกี่พันรอบจำได้ไหมนะเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่ค่อยสำนึกว่าพระพุทธเจ้าท่านก็สอนมาตั้งนาน 2,600 ปีแล้วนะ จนสมัยพระองค์นั้นนะมีบรรลุเป็นพระอรหันต์เทียบ อย่างน้อยก็พระอสีติมหาสาวก80รูปจริงๆก็มีเป็นพันๆนะแต่ที่เก่งกล้าสามารถที่เขานับกันคือ80อสีติคือเก่งด้านต่างๆเหล่านี้เยอะแยะไปหมดเนี่ยดอกมะลิดอกเดียวถ้าเราคิดให้ดีมันก็เป็นเรื่องน่าเล่าขานตำนานให้เด็กๆหนูๆอะไรต่ออะไรได้ฟังกันใช่ไหม
ครับ
นี่ดอกมะลิเป็นไงเอกพล
ดีครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็ไหว้พระไหว้เจ้ากันนึกถึงดอกมะลินึกถึงที่อาจารย์ลักษณ์พูดไว้
ใช่
แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองถ้าเราพัฒนาได้ประเทศชาติมันก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขถ้าพัฒนาไม่ได้ประเทศชาติก็อยู่ร้อนนอนทุกข์กันเป็นแถว
ที่ ใช่ครับอาจารย์ครับในส่วนตรงเนี้ยครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้เพิ่งเรียนมาอีกส่วนหนึ่งคือเขาบอกว่า ด้วยคนปัจจุบันเราอะครับเราสามารถเลือกทำดีทำชั่วได้แต่จิตใต้สำนึกเราที่เราต้องเอาชนะคือใจตนเองการที่เราไม่ได้ชนะเอาใจตนเองเนี่ยคือมันสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรากลายเป็นอีกหนึ่งคนคือเขาจะเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานซึ่งถ้าสมมติเรากลายเป็นฐานสัญชาตญาณดิบที่เราทำไปเองเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอาชญากรรมเอยหรือการกระทำผิดที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกเอยซึ่งทั้งๆที่เรารู้อยู่แล้วหรือว่ารู้อยู่แก่ใจแต่เราไม่สามารถเอาชนะจิตใจของตนเองได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่อาจารย์พูดมาเนี่ยครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีที่เราต้องมีสติเลือกทำในสิ่งที่ดีเพื่อเป็นบุญกุศลให้กับตนเองจะได้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขได้ต่อไปใช่ไหมครับอาจารย์
คือหลักคิดหลักที่พระเจ้าสอนนั่นก็คือเรื่องทิฏฐิเรื่องมิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิจำได้ไหมข้อแรกเลย
ครับ
ในมรรคอันมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิถ้าสัมมาทิฏฐิมันก็ไปตรงเป๊ะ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 อย่างที่อาจารย์คิดอะแต่ถ้ามิจฉาทิฏฐิเมื่อไหร่ก็เรื่องมิจฉามิจฉาแปลว่าผิดไงมิจฉาชีพไง
ครับ ใช่ครับ
มิจฉาทิฏฐิทิฏฐิมันผิดไงเพราะผิดไปเรื่อยเลยเหมือนเวลาเอกพลยิงปืนเนี่ยใครยิงปืนไหมล่ะถ้าเราเล็งผิดมุมแม้แต่นิดเดียวถึงองศานิดเดียวถ้าระยะยาวไกลๆมันจะผิดมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะยิงปืนใหญ่ถ้าผิดมากขึ้นมันก็จะไปมุมมันจะห่างออกไปเรื่อย เมื่อเด็กๆเราไม่โปรแกรมให้ดีเนี่ยพอโตเป็นผู้ใหญ่เก๋ากึกแล้วคราวนี้แก้ยากแล้วมันจะผิดไปเรื่อยไงมันต้องโปรแกรมให้ถูกตั้งแต่แรกโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยเป็นครูคนแรกเนี่ยพ่อแม่จะต้องสอนต้องอบรมปล่อยครูไม่ได้หรอกเพราะว่าครูเนี่ยมีภาระเยอะกว่าพ่อแม่
ครับ ครับ
พ่อแม่เนี่ยอยู่กับลูกมาจนจะเข้าเรียนเนี่ยพ่อแม่ต้องสอนในระดับหนึ่งพอไปครูบาอาจารย์เนี่ยพวกเด็กนักเรียน 30-40 ครูคนหนึ่งไงแล้วครูจะมาสอนศีลธรรมเนี่ยก็ยากแล้วครูก็สอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษไปใช่ไหม
ครับ
เพราะคนจะสอนศีลธรรมได้ต้องเป็นอนุศาสนาจารย์หรือคนที่จบมาด้วยหรือมีแววตรงนี้แล้วเข้ามาสอน แล้วทีนี้เด็กวัยรุ่นบางทีก็ไม่ค่อยเชื่อเชื่อมันไม่เชื่อบ้างมันก็อยู่ที่วิธีสอนเราจะต้องหยิบอะไรใกล้ๆตัวเอามาอุปมาอุปไมยให้เด็กเห็นให้เด็กเข้าใจ
ครับ
ตรงนี้สำคัญอาจารย์นี่บอกอยู่ที่พ่อแม่ถ้าได้รับการอบรมดีเด็กก็จะมีสัมมาทิฏฐิตั้งแต่แรกมันจะไม่เป็นโจรเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะคนที่ทำผิดผิดมาตั้งแต่เริ่มต้นหรือก็อาจจะบุญบารมีเก่ามีน้อยไงเสร็จแล้วก็ต้องไปเชื่อคนนู้นเชื่อเพื่อนเดี๋ยวนี้ก็เต็มไปหมดแล้วทั้งบ้านทั้งเมืองไอ้พวกที่ผิดจากทำนองคลองธรรมอ่ะใช่ไหม
<chuckles> ครับ
บังคับให้เชื่อมั่งคือไปนู่นแล้วจะได้ถูกหวยไปนี่จะได้รวยเปลี่ยนชื่อมั่งเปลี่ยนที่อยู่มั่งเปลี่ยนบ้านมั่งเปลี่ยนเมียเปลี่ยนผัวอะไรต่างๆแล้วก็จะดีมันไม่เปลี่ยนความคิดตัวเองอ่ะใช่ไหมต่อไปเมื่อกี้นี้ดอกมะลิทีนี้กล้วยไม้
ครับ
รู้จักหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ท่านเป็นนักปราชญ์ทางด้านการศึกษาหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลได้รับการยกย่องเป็นบุคลากรดีเด่นด้านการศึกษานะ
ครับ
ท่านเขียนเอาไว้ว่ากล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้นแต่ออกดอกคราใดงามเด่นการศึกษาปลุกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม
อื
สวยไหมคำนี้สวยมาก
ม ครับ
แล้วก็มีข้อคิดเยอะเลยด้วยคือเวลาเขาปลูกกล้วยไม้เนี่ยสังเกตไหมเวลาดอกมันจะออกอ่ะช้ามาก
ใช่ครับ
แต่ออกดอกมาเป็นไงงามเด่นยังไงเขาบอกงามเด่น
เป็นช่อเป็นช่อเลยครับ
คืออะไรที่มันช้าเนี่ยมันดีแต่ถ้าดีแล้วจะดีนานเหมือนฝรั่งอ่ะเวลาฝรั่งเขากินฟาสต์ฟู้ดเนี่ยครับเดียวใช่ไหม
ครับ
2-3 นาทีฮอทดอกต่างๆเสร็จแล้วแต่ของไทยตำน้ำพริกนี่เป็นไงช้าไหม
ช้าครับ
กว่าจะตำน้ำพริกเสร็จฝรั่งสร้างเครื่องบินได้ลำหนึ่งเลย
<chuckles>
เราต้องเอาพริกขี้หนูเอากะปิน้ำปลาเอาอะไรต่ออะไรมาโขลกแล้วก็ต้องตำแล้วก็ต้องโอ้โหไปหาผักมาอะไรอย่างเงี้ยช้าแต่มันอร่อยแล้วมันมีความสวยงามของวัฒนธรรมเราไงซึ่งมันเปรียบไม่ได้กับทางตะวันตกเขาตะวันตกเขาก็ด่วนๆเขารีบเนี่ยเราไม่ต้องรีบสบายๆใช่ไหม
ครับ ครับ
กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใดเห็นไหมการศึกษาเป็นไปฉะนั้นก็เปรียบเทียบอะไรดอกกล้วยไม้เนี่ยเหมือนการศึกษามันต้องใช้เวลากว่าจะปลดอนุบาลเสร็จไปประถมจากประถมมัธยมจากมัธยมมามหาวิทยาลัยจากมหาวิทยาลัยไปเป็นโทเป็นเอกเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรตามไปเนี่ยก็การศึกษาแต่จริงๆแล้วการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในโรงเรียนเชื่อไหมว่าคนที่เป็นยิ่งใหญ่ในเอาประเทศไทยเราเนี่ยที่เป็นเจ้าของเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ก็ป.4 กันทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
แต่มีลูกเป็นด็อกเตอร์ <laughs> มีลูกปริญญาโทปริญญาเอกกันเป็นแถวเลยใช่ไหม
<chuckles> ครับ
ก็เหมือนมัตสึชิตะเจ้าของเนชั่นแนลพานาโซนิกอ่ะเขาก็จบป.4 ก็บอกเขาโชคดีที่ไม่ได้รับการศึกษาถ้าเขาได้รับการศึกษาเขาอาจจะเป็นด็อกเตอร์และเป็นที่ปรึกษาของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเท่านั้นใช่ไหม
ครับ
เพราะจริงๆแล้วการศึกษาเนี่ยศึกษามันเป็นภาษาสันสกฤตภาษาบาลีคือสิกขาไงจำได้ไหมสิกขาบทสิกขา
ครับ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิสิกขาก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่ารับศีลแล้วได้บุญไม่ใช่สิกขาคือคุณก็ต้องไปปฏิบัติเองและอะไรคำว่าศึกษาเนี่ยมันมีสองหัวข้อรวมตัวอยู่ในคำว่าการศึกษา
ครับ
อันที่หนึ่งคือถ่ายทอดศิลปะวิทยาอ้าวเอกพลไปเรียนจบไหนมาอันนั้นก็คือศึกษาแค่เสร็จส่วนหนึ่งคือถ่ายทอดศิลปะวิทยาเท่านั้นเองนะยังไม่จบอีกอันหนึ่งก็คือหน้าที่ของการศึกษาก็คือเอาสิ่งที่ถ่ายทอดเนี่ยไปดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเข้าใจยัง
ครับ
เอาไปดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองอันนี้ตกข้อสองกันสังเกตไหมข้อแรกเรียนจะสูงจะเด่นยังไงอ่ะมันโกงได้ไหม
ได้ครับ
แล้วผิดลูกเมียเขาได้ไหมฆ่าคนตายได้ไหมกินเหล้าได้ไหม
ครับ
เห็นไหมพวกเนี้ยมันกินเหล้าเสร็จเมาเอาเมาขับรถฆ่าคนตายมันจะเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นการศึกษาที่แท้จริงนั้นจะต้องประกอบไปด้วยมีองค์ความรู้แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมที่จะอยู่ร่วมกันได้มันถึงจะเป็นการศึกษาที่แท้จริงนะเอกพลทีนี้อีกสักเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
วันนี้ไม้ไผ่เราเคยพูดมาแล้วแต่นี้มีไม้ไผ่ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าไม้ไผ่เขาหนานซานของขงจื้อเขานั่นแหละ คือเรื่องราวนี้มันก็เกี่ยวกับขงจื้อไงเขาบอกว่ามีคำคมเป็นภาษิตหลายศตวรรษมาแล้วครั้งหนึ่งเขาบอกเซลู่นั้นได้ตั้งปัญหาถามขงจื้อว่าไม้ไผ่ชนิดหนึ่งกำเนิดบนเขาหนานซาน
อืม ครับ ครับ
มีธรรมชาติเป็นไม้ตรงไม่ต้องดัดเมื่อตัดมาแล้วก็ใช้การได้ทันทีหอกที่ทำด้วยไม้ไผ่ชนิดนี้คมนักแม้โล่ซึ่งทำด้วยหนังแรดก็ยังยิงทะลุได้
อื
ชาติคนจะฉลาดแล้วเหตุไฉนต้องศึกษาอบรมด้วยเล่าองค์จื้อก็บอกว่าข้อที่ท่านกล่าวมานั้นก็จริงอยู่แต่ถ้าเราเอาไม้นั้นมาเสี้ยมปลายให้แหลมแต่งด้วยขนนกแล้วก็ผูกมัดปลายไม้ที่เสี้ยมแล้วด้วยหัวธนูมันจะไม่เป็นอาวุธที่แล่นไปได้ไกลกว่าไม้ไผ่แหลมเฉยๆหรอกหรือ
ม อืม
นี่ไง แค่นี้สุดยอดไหมล่ะ
โอ้อันนี้เห็นภาพเลยครับอาจารย์
ก็คือหลายคนคิดว่าโอ้ยไอ้นี่มันดีแต่จริงๆมันไร้เรื่องการศึกษาแล้วมันก็ไร้ซึ่งการผ่านแผงก็คือดูมันดีไอ้นี่ว่าดีอะไรต่ออะไรเนี่ยสังเกตไหมคนเก่งๆที่มีแววอะเด็กบางคนมีแววเขาจับมาเข้าระบบการศึกษาปุ๊บเด็กก็จะกลายเป็นอัจฉริยะเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไม้ไผ่ธรรมดามันก็ธรรมดาไงมันก็ใช้ทำอะไรก็ได้เยอะนะแหลมก็จริงแต่ถ้าเกิดว่ามันใส่
ครับ
ขนนกซะหน่อยใส่หัว ด้วยเหล็กหน่อยมันก็จะกลายเป็นธนูซึ่งไปได้ไกลกว่าหอกกว่าดาบจริงป่ะ
ถูกต้องครับ
ก็เหมือนกันเนี่ยโอ้โหเอกพลนี่เก่งมากเลยอยู่นู่นไกลลิบเลยในป่าในเขาอะเอาง่ายๆดีกว่าประธานาธิบดีลินคอล์นของสหรัฐอะ
ครับ
คนที่เลิกทาสหรัฐลินคอล์นเนี่ยเก่งไหมเก่งโอ้โหสุดยอดเลยถ้าเขาอยู่ในป่าตลอดชีวิตมันจะได้เป็นประธานาธิบดีไหมนะ
ไม่ได้ครับ
เขาก็ไม่ได้เป็น
ใช่ครับ
นะด้วยความดิ้นรนศึกษาหาความรู้ไปรับจ้างเขาขายของชำพอได้เงินมาก็เรียนหนังสือเป็นทนายแล้วทนายไส้แห้งไงตอนแรกหลังจากนั้นก็ต่อสู้เลยปั๊บปั๊บปั๊บพยายามถีบตัวเองทะยานตัวเองเข้าระบบการศึกษาอะไรต่างจนกระทั่งเป็นระดับหมู่บ้านตำบลเป็นเมืองแล้วก็เข้าไปแข่งประธานาธิบดีแล้วได้เป็นประธานาธิบดีเห็นหรือยัง
ครับ
ถ้าเขาเก่งจริงเขาผ่าปืนเก่งต่อยมวยเก่งแรงดีสมัยนั้นไม่มีใครสู้ลิงคอล์นได้เขาก็เป็นบ้านนอกคนหนึ่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยจริงป่ะ
ครับ
มันไม่สามารถที่จะผ่าแผงได้เห็นหรือยังนี่ไม้ไผ่เขาหนานซานที่อาจารย์เอามาเล่าก็จะชี้ให้เห็นว่าคนเราเนี่ยอยู่เฉยๆมาแล้วไม่ได้สอนไม่ได้มีการศึกษาปล่อยเขาให้อยู่อย่างนั้นวนเวียนอยู่อย่างนั้นมันก็ได้แค่นั้น
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดได้ รับการฝึกเหลาหรืออะไรจะให้มันดีมันจะผลาดแผลงได้ไกลขึ้นเหมือนมวยอ่ะต่อยบ้านนอกมาก่อนเนี่ย ต่อยเก่งจริงแต่ถ้าไม่เข้ารังสิตไม่เข้าราชดำเนินไม่เข้าลุมพินีก็จะเป็นแชมป์โลกแชมป์อะไรต่ออะไรเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วจริงป่ะ
จริงครับ
เข้าค่ายมวยเฮียนู่นเฮียนี่มาต่อยแล้วก็โอ้โหเข็มขัดแชมป์ 3-4 เข็มขัดแล้วก็ต่อยอะไรต่อเนี่ยมันก็โด่งดังขึ้นมาเรื่อยๆนี่ก็คือเขาประกบ เขาใส่ขนนกใส่ปลายให้มันแหลมมันก็ไปได้ไกลใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่
นี่ก็คือเรื่องราวของธรรมชาติบทเรียนในชีวิตก็นำมาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยนะ
ครับ
เอกพล
สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากอาจารย์วันนี้นั่นก็คือส่วนหนึ่งคือเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านการศึกษาเองทางด้านความสามารถด้วยและในส่วนของทางด้านที่สำคัญคือประสบการณ์ชีวิตที่จะพยายามหล่อหลอมเราให้กลายเป็นคนดีให้กลายเป็นคนมีความสามารถและก็ให้เป็นหนึ่งบุคคลสำคัญได้ในอนาคตทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการทำทุกอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนั่นก็คือความดีที่จะต้องอยู่กับเราตลอดไปสิ่งหนึ่งที่เราควรทำกับเพื่อนๆร่วมกันหรือว่าเพื่อนในสังคมนั่นคือพยายามพัฒนาสังคมให้มันดีขึ้นเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้กับเราจะได้มีชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ทัศนคติสอนใจเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับวันนี้ผมนายกพล ดีบุญมี ณ ชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี 2564 ในวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9:59 น.ณ วัดกาญจนสิงหาสวรวิหาร แขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชันกรุงเทพขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่กรมการเงินทหารหรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพไทยชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยเลขบัญชี 157-207-6196 หรือสามารถบริจาคได้ในพิธีถวายผ้าพระกฐินสอบถามรายละเอียดโทร 02 575 6369
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย